ถึงแล้ว ช่างทองฟาร์ม ไอรินลุยโน่น ตอนนี้ไอรินอยากลงมาขี่ม้า
ลินดูพ่อแล้ว
นะฮะ ตอนนี้ไอรินอายุยังไม่ถึงขี่ม้าตัวน้อยไปก่อนม้าไม้ นะฮะ
ใส่หมวกไว้ ใส่หมวกไว้ใส่หมวกไว้ ใส่หมวก ไปนู่นไหมขึ้นไหม ไอรินเดี๋ยวแม่พาขึ้นหนูจะไปไหนอ่ะ
อ้าวเดี๋ยว ลินชอบสไลเดอร์นี่ไงอ้าวเดี๋ยวแม่จะพาขึ้น มี ขึ้นได้ นะครับ อันนี้สำหรับ เด็กเล่นสไลเดอร์นะฮะ แล้วก็ปีนไปฝั่งโน้น เดินไปเลยเดินไปเลย อันนี้ก็ถือว่าไปสำหรับเด็กๆเอาไว้ไต่ปีน โอ้ ไป สวัสดีจ้า เนี่ย ถือว่าเป็นไอเดียนะฮะ สำหรับเด็กๆ สวัสดีครับ วันนี้เด็กๆวันหยุดเด็กๆมาเล่นกันเยอะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไป วันนี้ก็จะลงแล้ว ไปนั่งชมทุ่งนา
ตรงนี้น่ะ
เป็นไง
เหมือนมันจะหัก
เอาไปทางโน้นย้อนกลับย้อนกลับ
กลัวบันไดหักเพราะว่า
น้ำหนักเยอะ
ตัวใหญ่น้ำหนักเยอะ
เนี่ยรอบข้างก็เป็นทุ่งนานะครับ เดี๋ยวจะไปนั่งพาไปนั่งชมบรรยากาศตรงนู้น นี่ไอรินแกล้งพี่
เมื่อกี้ได้ยินเสียงแก๊สๆนึกว่ามันจะหักแล้ว
หักหรอกมันเบียดกัน ตอนนี้ลงแล้วครับเดี๋ยวไปชมทุ่งนา
ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปนั่งชมวิวตรงนู้นนะคะ จะพาไปดูทุ่งนาตรงนู้นข้าวกำลังจะออกรวงเลยทุกคนไป้า มาเร็วเร็ว เย็นมากลมเย็นมาก เร็วเร็ว เจ๊ เจ๊เร็วเร็วเร็ว เย็นมาก
แม่ไทยหล่น ไปต่อ
นี่ ดูซอยนี้นี่ ดูนี่โห เหมาะมากเลยมาถ่ายรูปนะรับรองว่าสวยมาก นี่
วันนี้พานางเอกน้อย พานางเอกใหญ่มาชม
จะ
ช่างทองฟาร์มนะฮะดูบรรยากาศ
ไป
รู้สึกว่าบรรยากาศ สดชื่นนะครับอยู่อ้อมล้อมไปด้วยป่าไม้
โอ้ยลินอยากไปอีก ตรงนู้นเป็นอุโมงค์ปลูกผักหรือเปล่า
นะฮะ นั่นคงจะเป็นโรงปลูกผักอนาคตต่อไป
มา
นี่ครับดูจ็อกกี้ มีม้าให้ขี่นะฮะตอนนี้ม้าก็กำลังขี่นี่ครับครูฝึกโอ้โห วันนี้ครูฝึก พาม้าเดินรอบสถานที่ทิวทัศน์สวยงามนะครับที่นี่ นะเดินเหนื่อยแล้วก็มานั่งพักชมบรรยากาศ ช่วงนี้ก็ถือว่า ไม่แออัดเท่าไหร่ฮะ วันนี้ลิน นู้นเลยสลาสุดท้าย นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ท่องเที่ยว แบบปิกนิกปิกนิกนะฮะครอบครัว มีสัตว์ให้ดูหลายอย่างแล้วก็บรรยากาศเป็นแนว ความคิดของช่างฟอร์มฟาร์มนะฮะช่างฟอร์มฟาร์ม อยู่ในจังหวัดมุกดาหารนี่เองนะครับ
เดี๋ยว
โอ้เนี่ยเรียนพักเหนื่อยก่อนฮะ โอ้สุดยอดเลยวันนี้ไอรินถูกใจไหมไอรินมาถอดหมวกหน่อยที่ถอดหมวกหน่อยร้อนแล้ว โอ้ เก่งไหนตบมือหน่อยไอรินตบมือ bye bye พี่ๆเพื่อนๆหน่อยแล้ว หรือพี่ป้านะอาแม่อุ้ยอยู่บ้านฮะแม่อุ้ยพ่ออุ้ย วันนี้อยากมาเที่ยวนะฮะดู สวนสัตว์นะฮะ อาจจะมีไม่หลากหลายแต่ก็ให้ความสุขกับเด็กๆในช่วงวันหยุดได้ สถานที่กว้างครับบรรยากาศแบบสบายๆก็ถือว่าเป็น ไอเดียความคิด สุดยอดเช่นกันนะครับ วันนี้ครับ
ถ่ายรูปก็ได้นะ
โอ้ อ่ะ
ดูนะคะไป